ที่พัก ส่งท้ายในการท่องเที่ยวสวีเดนของบีบีนะคะ นอนที่นี่อีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้กลับบ้านค่ะ Älvdalen แคมปิ้งอยู่นี่มีเซานา มีว่ายน้ำมีตกปลา มีพายเรือร่ม We must go to reception go there Go there show up then reception here มีว่ายน้ำมีฟิตเนสนะคะหมองใหญ่ๆนี่ จ้าว่ายน้ำหรือสิว่ายพุ่นตกปลาหมองได้กอล์ฟมีหมด ทุกอย่างทุกแนว เดี๋ยวไปถามก่อน ว่าเฮาจะได้บ่ที่พัก สนามได้กอล์ฟ ได้แล้วนะคะสำหรับที่พักนะคะ ตรงนี้จะเป็นไดกอล์ฟค่ะ ค่าพัก 495 ต่อคืน ห้องนอนสี่ห้อง โอ้สี่เตียงนอนได้สี่คน ข้างหน้านี่เอง เดี๋ยวเราก็ต้อง เปิดประตูก่อนนะคะ มีประตูอัตโนมัติ automatic Ja, red this way and this you must hold เบด ฟรามทอบอกเย็น แดนแมคคินบอกอม สนามได้กอบข้างๆ เสียบแล้วเอามา ไม่เปิดแล้วไป ต้องเสียบตรงนี้ก่อนนะคะ
Så fastnar man.
ไปโค้งไป
Ja, du
เนอะวีคอมโมหกอันทิ้ง หมองอาบน้ำหมองเฮ็ดกับข้าวสำหรับคนที่ อ๋อ then we hold inside too เมื่อก่อนแม่นอนตรงนี้หลังที่สอง นอนได้สองคน อันนี้เราได้หลังสี่คน number fem หันหน้าเข้าน้ำบรรยากาศโอเค แต่จะได้ฝนมันตกค่ะ Fem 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 เลย fem ห้องที่ห้าค่ะ ถึงแล้ว จอดเข้าข้างเลย ดูข้างหน้านะคะ ด้านหน้ามีปล่องไฟสำหรับเฮ็ดกับข้าวมันมีครัวน้อยให้นะคะ แต่ห้องน้ำอาบห้องน้ำรวม มันมีห้องน้ำรวมก็จริง แต่มันแบ่งห้องใครห้องมันประตูใครประตูมันอยู่แล้ว
ใจอยู่กับป้าเหรอ
อยู่กับเขาแม่ไม่ได้ถือ เดินหน้าบ้านมาก็นี่ค่ะน้ำ
แล้วเราจะลงไปปล่อย
ลงไปได้เดี๋ยวค่อยปล่อยใจเย็น ฝนเพิ่งตกน้ำมาปลาอันนี้แหละปลาปล่อยปลาใหม่แล้วปลามันอยู่ดี นู่นน่ะหลังนู้นแม่อยู่ที่แรกอ่ะเดอะโกดเดี๋ยวจะพาไปดู ปีแรกอยู่ทางผุ่นนะคะบ้านเก่าเก่าบ้านใครอยากเห็นต้องไปเบิ่งในช่องแม่ใหญ่น้อย นะคะ ช่องแม่ใหญ่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวอันนี้ลงในช่องลูกนะคะ ส่วนทางผุ่นเป็นหมองที่แม่น้อยอยู่ปีที่แล้ว มา3 ครั้ง อยู่3ที่ไม่เหมือนกัน อ้าวจะเอ๋ไหนดูห้องสิ นี่ยังคือโลจุเลเจ ถอดเกิบนะจ๊ะ måste ta bort นี่คือห้องที่เราจะนอนคืนนี้ สี่เตียง Wi-Fi ฟรีนะคะ นี่ค่ะ Wi-Fi ฟรี โตะเตะยกลงเลยลูก มีไฟฟ้ามี Wi-Fi ให้ นี่จ้ะบีบีก็ชั้นบนอีกเหมือนเดิม นางตีตั๋วมาแพงก็เลยให้นอนชั้นบน นี่คือห้องครัวนะคะ มีเตาแก๊ส มีอะไรให้บ้างมาดูสำรวจ ถ้วยจาน ให้
ต้องปีนไม่มี
มีตู้เย็นให้ เอาไปเอาตู้เย็นเรามาก่อนกลัวเนื้อมันนั่น มีกาน้ำมันให้ มีอุปกรณ์ในการเฮ็ดกับข้าวทุกอย่างครบสรรนะคะ สบายสบายถึงฝนจะตกเราก็ไม่ซีเรียสเราสามารถปิ้งย่างในบ้านได้ หรือข้างหน้าก็ยังได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขนของลงก่อนนะคะ ถ้ามาดูบริเวณใกล้ๆกันแม่น้อยเตรียมกับข้าวกับน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวแม่น้อยจะไปของน้ำพร้อมนะคะ มีแม่น้ำลำธารสายธารด้วยนะจ๊ะ ฝนตกแต่อากาศบ่หนาวค่ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวรินเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฟ้าอันเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคะ อากาศโดยรอบข้างค่ะ สวยงามเช่นเดิมค่ะ ที่เดิมถ้าเดินตรงไปพูนนะคะ ก็จะเป็นบ้านพักเก่าค่ะ ที่แม่น้อยเคยมานอนครั้งแรกปีแรก เมื่อเดี๋ยว ไล่ก่อน3 ปีที่แล้วนะคะ ตรงนี้จะ เป็นรถบ้านรถยังมาจอด ตรงนี้ก็สิเป็นบ้านที่มีห้องนอนสี่ห้องโอ้ยสี่ ห้องนอนห้องครัวน้อยๆนอนได้สี่คนนะคะ มีเตียงมีนั่นมุนนี่ นี่ค่ะน้ำเย็นน้ำใส คนบ่ใครอยู่นะคะยามเว้นเขาจะไปตกปลากัน ไปพายเรือกัน ไปเดินป่า ข้ามแม่น้ำเข้าไปพุ่นนะคะน้ำมันบ่ลึกนะคะ ถ้าคนเขาตกปลาเขาสิมีชุดหมีใส่ มันจะเป็นชุดหมีใส่แล้วก็ มันจะเป็นรองเท้าบูทอยู่ในตัวน้ำสิบ่เข้าตัวเองเลยสิบ่เปียก มีเรือเขาเจ้าเอามาจอดไว้ บางคนก็ไปปีนเขาค่ะ อยู่ตรงนี้มันมีหลายกิจกรรมนะคะ สนามเด็กน้อยให้เล่น นู่นนี่นั่น เดี๋ยวมันจะพายางไปพูน มันยางได้หมดเลยค่ะ ยางไปได้ไกลเลย อยู่นี่ขายบัตรตกปลา ขายอุปกรณ์ตกปลา ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีให้ อยู่นี่นะคะ ถ้าจะตกปลา อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าจะตกปลาต้องซื้อบัตรนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมีเบ็ดแล้ว คุณจะตก อยากตกก็ตกเลย บ่ได้เด้ค่ะ ผิดกฎหมายเด้ค่ะ คุณต้องซื้อบัตรในการตกปลา เพราะมันว่า ขี่รถผ่านมาเห็นมีหม่องตกปลาแล้วสิจอดจื้อตกปลาคือบ้านเฮา ไม่ได้ ไม่ได้นะจ๊ะ น้ำบ่ลึกจ้ะ เขาตกทั้งยามเว็นยามคืนเลยนะคะ ปลา นู่นเห็นบ่คะ บ้านหลังเก่าที่แม่น้อยนอน แม่น้อยสิย่างไปบ่ฮอดดอก มันแฉะ นั่นค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นบ่คะ บ้านใหม่ นั่นแหละค่ะที่แม่น้อยนอน คืนแรกมา 3 ปีที่แล้วเนาะ ส่วนตรงนั้น บ้านใหม่ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องน้ำรวม ที่ทำครัว ที่อาบน้ำรวมนะคะ ตรงสีน้ำตาลนั่นก็สิมีเตาแก๊ส โอ้ย แม่น เตาไฟฟ้าให้ที่ละ สีซักล้าง แล้วตรงนั้นก็สิเป็นห้องซักผ้า ตัวถัดมาสีน้ำตาลที่มีประตูปิดนั่นก็จะเป็นห้องซักผ้า ห้องอาบน้ำผู้หญิงผู้ชายแยกกันนะคะ เราจะพายางไป ถอยหลัง ไปทางห้องน้ำ พาบีบีมา บีบีได้ย่างไปแล้ว บีบีมันมาปล่อยปลา เอาปลามาจากแม่น้ำ หม่องน้ำตกที่จอดเล่นกัน เห็นปลามันลอยมีตัวเดียว ปลามันหลงมา น้ำมันแห้ง ตัวนี้น้อยส่ำนี่ก้อย มันปล่อยปลาแล้ว แม่น้อยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าช่วงมันปล่อยปลา แม่น้อยหุงข้าว หมักหมูเสียบไม้ แล้วก็เตรียมตำบักหุ่งปลอมไว้ หั้นนะ น้ำนี่เล่นได้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันก็จะเย็น น้ำมันเย็น แต่ว่าในนี่มันสิมีอันสระว่ายน้ำพร้อมเด้อค่ะ สระว่ายน้ำสำหรับเฮาอยากสระว่ายในสระ มีโรงยิมนะคะ มีฟิตเนสนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิพาย่างอ้อมไปเบิ่งเนาะ กว้างใหญ่ ค่าเช่าบ่แพงค่ะ นี่คือหม่องเฮานอนนะ หม่องรถสีน้ำเงิน 495 495 โครนต่อคืน เช็คอินออกตอนเที่ยงเนาะค่ะ บ่ไกลจากบ้านจ้ะ ถ้ามันอยากมา ถ้าแม่น้อยอยากมากับพ่อใหญ่อีกรอบนึง เฮาก็มากันได้ค่ะ บ่ไกล ไม่ไกลจากบ้านเลย นู่น อีสองบีมันนอนอยู่บ้าน สบายดีไหมอีสองบี พุ้นน่ะ มันอยู่ในเตียงพุ้นน่ะ มันขึ้นเอืออยู่ในเตียงพุ้น พี่น้องเห็นบ่ ป้าป้าไปเข้าห้องน้ำ ส่วนยางมาทางนี้ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วแม่น้อยได้ถ่ายลงใน ช่องแม่ใหญ่น้อยพากินพาทำ ปีที่แล้วแม่น้อยได้ถ่ายในช่องแม่ใหญ่น้อยพากินพาทำพาเที่ยว ปีนี้แม่น้อยสิขอเก็บคลิปทั้งหมดนี้ลงที่ช่อง ใหญ่น้อยและลูกสายยารักคนไกลบ้านนะคะ บางหมองถ้ามีคนเฮาก็สิปิดกล่องก่อนเนาะ ลุ้นพระทิตตา พ่อใหญ่ออกจากห้องน้ำแล้ว นี่จ้ะ สวย ถ้าใครจำได้แม่น้อยนอนอยู่บ้านพักหลังน้อยนั่นนะสองคนบ่มีห้องนอนมีห้องนอนให้มีโต๊ะกินข้าวให้แต่ บ่มีห้องครัว เขาเจ้านอนกลางเต็นท์จังซี่ ปีที่แล้วแม่น้อยออนสดอยู่นี่นะคะกับพ่อใหญ่นั่งกินเบียร์อยู่นี่ มันมีเตาผิงให้พร้อมเอ้ยเตาย่างปิ้งย่าง ให้พร้อม แม่น้อยจะถ่ายให้ในตรงที่บ่มีคนนะคะ เพราะว่าเราต้องให้เกียรติเขา เพราะมันเป็นสถานที่ส่วนสาธารณะก็จริงแต่ สิทธิส่วนบุคคล เราก็บ่ควรจะไปถ่ายให้ถือเขามากมายนะคะ นี่ค่ะ แม่น้อยนอนบ้านหลังที่3ปีที่แล้วใครอยากเบิ้งให้ไปเบิ้งในช่อง แม่ใหญ่น้อยพาทำพากินพาเที่ยวนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องซักล้างนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ ตรงนั้นเป็นครัว เดี๋ยวแม่น้อยจะเข้าไปเบิ้งว่ามันว่างพอสิถ่ายได้บ่ ตรงนี้เป็นครัวค่ะ อ๋อตรงนี้เป็นหม้องซักล้าง ตรงนั้นเป็นครัวเดี๋ยวแม่น้อยจะเข้าไปเบิ้งนะคะ ปีที่แล้วแม่น้อยทำกับข้าวกับน้ำกับท่านไม่หั่น นี่ค่ะ ซักล้างหยอดเหรียญนะคะ ปั่นแห้งอบแห้ง สะดวกสบาย เดี๋ยวไปขอเข้าห้องน้ำกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งต่อเนาะ อันนี้ห้องน้ำผู้ชายค่ะ ข้างในเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ฝั่งนั้นผู้หญิง ฝั่งนี้ผู้ชาย สนามไดกอล์ฟยามเช้างามๆค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะคะ เมื่อวานนี้ ขึ้นที่หา ว่าจะถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นถ่ายบ่ได้เลยจ้ะ เสียดาย เพราะว่าอัน เมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมาหมอกหลายหลายพี่น้องหมอกหลายโพดหลายโพด ก็เลยสา10 โมงเช้า11 โมงเช้าสิออกมาแล้วมันก็ยังบ่ทันหมดหมอก ก็เลยพากันออกมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยพระอาทิตย์ขึ้น นี่จะสนามไดกอล์ฟ ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นโรงยิม สระว่ายน้ำนะคะ ข้างใน แหล่งออกกำลังกายทุกอย่างเลย มันครบค่ะ มันปีนเขา ตกปลา พายเรือ นะ กิจกรรมในนี้มันหลายมากเลย นี่ยังบ่หลายเลยนี่ค่ะ เพราะว่า มันเป็นวันอาทิตย์คนกลับไปแน่แล้ว ถ้าเป็นวันปกติโอ้โห พี่น้อง ถ้าเป็นวันศุกร์นะ ถ้าวันปกติก็บ่เท่าใดนอกจากคนที่ว่าพักร้อนมาหรือว่าเอา semester มาเนาะแต่ถ้าว่าเป็นวันศุกร์เสาร์นี่แน่นเพราะว่ามื้อนี้ตอนไปเปิดห้องนะเขาบอกว่า มื้อนี้มันว่างเพราะวันอาทิตย์คนบ่หลายคนทยอยกลับบ้านไปเฮ็ดงานแต่วันศุกร์เขาจองไว้ล่วงหน้าก็มีอะค่ะ น่าเที่ยว คุ้มค่า เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งห้องน้ำเอ้ยโอ้ยมื้อนี้เป็นหยังคือเว้าซับกันขออภัยด้วยค่ะ คลิป ของแหล่งพักหม่องนี้ <laughs> สมองบ่มาค่ะ เออกินค่ะ เออ เออกินจริง ๆ นะคะ บ่ผิดบ่ถูกบ่ว่ากันเนาะ มาเที่ยว6 มื้อแล้วนะคะ7 มื้อ 7 มื้อ6 คืน เออกินค่ะ เออกิน อันนี้เป็น ห้องโทรทัศน์ห้องเฮ็ดกับข้าวที่ปีที่แล้วแม่น้อยมาเฮ็ดกับข้าวนะ ค่ะข้างในเบิ่ง น้อยๆก็พอเนาะก็จะเฮ็ดกับข้าวอยู่มีหม้องเฮ็ดกินข้าวมีตู้เย็นให้นะคะ มีเตาแก๊ส มีของใส่มีเตาอบ มีทุกอย่าง มีกระดาษทิชชู่ให้ใส่นะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะกลับไป หาบีบีหาพ่อใหญ่ แล้วเดี๋ยวมาอาบน้ำแล้วจังสิปิ้งย่างกินนะคะ ก็ให้เบิ่งคร่าวๆเนาะหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจะได้รักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บๆ